ก็คือ
พี่อยู่พี่อยู่สาลินครับพี่ยังคิดไม่ออกด้วยแหละเอาที่สำคัญเออเออเอาก่อน
อ่ะหนูก่อนก็ได้
อยู่คนละบ้านกัน
ไม่ได้จงใจจะแกล้งขอกราบขอโทษพี่ปอก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ดูซีซั่นสี่เนี่ยหนูจะเป็นคนที่ชอบอยู่ในห้องน้ำ ผู้หญิงก็จะอยู่ในห้องน้ำกันวีคแรกเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าพี่ปองทำอะไรที่ สุดๆมากก็คืออุจจาระแล้วเหม็นมากเหม็นแบบจนแบบไม่อาจลืมได้ทุกวันนี้ค่ะแต่ว่าพี่ปองเป็นคนน่ารักมาตลอดนะ
ครับ
พอเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรามากกว่าเขา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคำถามของเราคือความสุข ความสุข ในบ้านที่คุณไม่อาจลืม
คือ
การที่คนอื่นเขา
ดมกลิ่นแล้วไม่ลืม
พระแพงดมกลิ่นแล้วมีความสุขครับ
ยังยังไม่จบยังไม่จบแล้วในวันนั้นเนี่ย
ความสุขนะความสุข
เราก็จะวันในนั้นผู้หญิงก็จะแบบว่าเฮฮาหัวเราะกันมีความสุขไหมหัวเราะมีความสุขไหม
มีจ้ะ
แล้วเราอยู่อยู่นอกห้องน้ำหัวเราะไม่ได้
ก็มีความสุขแกในใจแบบว่าโอ้ยพี่ปองเหม็นอือเหม็น หัวเราะพวกมีความสุขไหมคะ
ถ้าของตัวเองไม่เหม็นหรอ
ไม่เหม็นหนูจะเราไม่เหม็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแบบมันเป็นเรื่องเล่าที่แบบทุกเวลาเล่าให้ใครฟังแล้วเนี่ยทุกคนก็จะแบบหัวเราะแล้วเรารู้สึกมีความสุขก็กลายเป็นความสุข
ค่ะ ไม่ได้เป็นการแก้ตัวเลยนะคะนี่เป็นความสุขของเธอจริงๆโบคะ
ของโบเหรอคะความสุขก็คงเป็นวีคที่เพื่อนๆทุกคนมีที่มีเซอร์ไพรส์แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนทั้งสิบสองคนได้กลับมาอยู่ในบ้านด้วยกันค่ะนั้นก็เป็นอะไรที่จะไม่ไม่มีวันลืม เพราะว่าอยู่บนเวทีก็ช็อกกันมากเลยก็ได้เจอน้องๆกลับมาค่ะ
นับเพียกหน้าทำไมนะไม่ช็อกนั้นอยู่ข้างหลังรอกลับเข้าไปอย่างเดียวเลยครับ
ได้เจอกันไง
ใช่
นะฮะและนี่คือคำตอบนะครับความสุขที่ไม่มีวันลืมครับจากบ้านแมกโน
ว่าอย่างนั้นอ่ะ
ขี้ออกแล้วขี้ออกแล้วครับ ผมขี้ออกแล้ว
ขี้ออก
มีจะพูดอะไรกันอีกครับครับเอาเลยครับ
ก็มีความสุขที่สุดในบ้านสารินซิตี้นะครับ ก็ ก็มันจริงๆแล้วมันมีมันมีหลายเหตุการณ์ด้วยกันครับแต่จะ ขึ้นมาหนึ่งเหตุการณ์เลยก็คือ เอ่อ วันที่ผมได้แชมป์ฮะ เราจะเห็นว่า นอกจากแฟนคลับทุกคนที่เชียร์ผมเนี่ยรู้สึกว่ายินดีกับผมด้วยรู้สึกดีใจมากที่ผมได้แชมป์ นอกจากนั้นผมยังเห็นคู่แข่งทุกๆคนเนี่ยมีความสุขที่เห็นผมได้แชมป์ครับ
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกมีความสุขมากครับตอนนั้น
มีสาระนะคนนี้มีสาระ
ครับ ความความรู้สึกแบบนี้นัททิวก็น่าจะต้องเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
นัททิวถามไหมยังคะ
ครับ
ตอบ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 ไปแล้วครับ
ตอบ
คือคือ
ความสุขของเธอเธออยู่กับฉันนี่แหละ
พระแพงเป็นคนที่มีความสุขแบบแปลกๆดีฮะ เราเราไปฟังเพลงของเพื่อนๆกันดีกว่าครับเพื่อน af ครับนี่คือหนุ่มปั๊มนั่นเองครับกับเอาแต่ใจนะจ๊ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อครับช่วงหน้าครับสิบคำถามถามเร็วตอบเร็วนะจ๊ะ
ความสุขของเธอเป็นยังไง
XQ ยี่สิบ
ถึงช่วงนี้สนุกสนุกของรายการของเราแล้วนะครับสำหรับ XQ20 ด้วยกับ สิบ คำถามถามเร็วตอบเร็วครับพี่ไดครับ
วันนี้มีทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะคะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถามใครดี แต่เราก็มองเขา
ถามใครดีครับ ถามพี่อ๊อฟละกันว่า เพราะว่าพี่อ๊อฟครับ
ไม่ ผมไม่เล่น
ต้องเล่นครับเพราะว่าพี่อ๊อฟเป็นรุ่นพี่ของบ้าน
ผมไม่เอา โมเขาเคยเล่นแล้วให้เขาเล่นสิ
เอฟ ไม่ได้ก็โบเล่นแล้วไง
ถามเร็วตอบเร็ว
ก็ต้องให้คนที่ไม่เคยเล่นเล่นสิคะ
อยากเล่นแทนเหรอ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า สิบ คำถามนี้ทุกคำถามต้องมีคำตอบนะครับ ห้ามตอบว่าไม่รู้ ไม่ใช่ ข้าม ไม่มีไม่เอาโกหกก็เดี๋ยวเรามี
โกหกอ่ะ
วี ที อาร์ เฉลยครับ
เอาเอามีเฉลยอีกเหรอ
ครับ
คือตอนนี้ข้างล่างของเท้าคุณนะคะ
จริงเหรอ
มีเครื่องจับเท็จอยู่ ถ้าคุณโกหกปุ๊บมันจะดังขึ้นทันที
ใช่ มันจะช็อต
โอ้โห
ช็อตทันทีเลยฮะ
โหดร้าย
โอเคครับ
เดี๋ยวต้องขอขอแรงแฟนคลับทุกคนช่วยเงียบ
ช่วยกันเงียบหน่อยนะครับ
ช่วยเงียบนิดนึงนะคะ มา
ช่วยกันเงียบนิดนึงได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับอ่ะฮะ เล่นต่อครับ
เพราะว่าความเงียบนะคะ จะช่วยกดดันให้เขาตอบคำถามได้ยากขึ้น
อุ้ย
ช่วยเงียบนิดนึงนะคะ
เออเอองั้นคุยกันต่อเถอะ
พร้อมนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสามวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่เอ่อหนึ่งครับ เฮ้ยเอ้าสองครับ นาฬิกาตาย
หนึ่งวันโทรหาแฟนกี่ครั้ง
ไม่รู้ครับ
อะไรที่คนอย่างอ๊อฟไม่มีวันทำ
เอ่อ
อะไรที่ไม่มีวันทำครับอะไร
เอ่อ
อะไรที่ไม่มีวัน
ที่ไม่มีวันทำ
เอ้ย
ทำ
อะไรที่ไม่มีวันทำ
เอ่อ เอ่ออกหักครับเอ้ยอะไรดี
อะไรที่ไม่มีวันทำ
อะไรที่ไม่มีวันท
อะไรที่ไม่มีวันทำ
อะไรที่มันทำครับ
ำอะไรล่ะอะไรอะไรอะไร
อะไรที่ไม่มีวันทำ อะไรที่ไม่มีวันทำ
ปล้นบ้านครับปล้นบ้านครับ
อะไรนะ
โอเค
ปล้นบ้านครับ เครียดขนาดนี้
ตอนนี้ตอนนี้อยากกอดใครตอนนี้อยากกอดใคร
เอออยากกอดพี่ไหนครับ
เป็นสิวตรงไหนบ่อยสุด
ที่จมูกครับ
หวงอะไรมากที่สุดในชีวิต
หัวแม่ครับ
นักร้องหญิงที่ชอบ
พะแพงครับ
ส่วนไหนที่ขี้เหร่ที่สุดของตัวเอง
เอ่อ ไม่มีครับ
ถ้าทั้งชีวิตอกหักตลอดจะทำยังไง
ไปบวชครับ
คำชมที่ได้ยินบ่อยที่สุด
ฮะหล่อจังเลย
โอ้โห จ้า
ก็ดีนะครับที่ ก็ดีครับที่พี่ไม่คิดจะปล้นบ้านใคร ก็ดีครับที่พี่ไม่คิดจะปล้นบ้านใครเลยเพราะว่าอย่างน้อยบ้านของผมก็รอดตัวไป
นะแน่นอน
เดี๋ยว
อืม
เจ๋งเจ๋งแต่ว่าแต่ชอบตรงวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วถามนานมากทิ้งไว้นานมาก
อกหักก็ไปบวชก็โอเค มีดูนาฬิกา
ไม่ ก็
แล้ว
ด้วย
ดูดิมันวันที่หนึ่งอะครับ
หนึ่งครับ ก็มันผิดนะคะ
มัน มันวันที่หนึ่งจริงๆอะนาฬิกาผม
มีดู มีดูปุ๊บบอกวันที่หนึ่งด้วย
แล้วทุกคนก็สองพร้อมกันเลยนะ
มา
อยากอยากเอาบ้างไหมอยากลองบ้างไหม
นี่คือสิบคำถาม
ไม่ค่ะ ไม่ดีค่ะ อยานะ
โบ
อะไรฮะ
ไม่เป็นไรครั้งที่แล้ว
โบเขาอับราฮัมแล้วเขาไม่ต้องแล้ว
ครั้งที่แล้วคือ ตอบไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ข่าวว่าตอบให้ตอบเร็วๆ
ไม่คราวที่แล้วตอบเรื่องอะไรนะซุปเปอร์แมนอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ นางเอกสไปเดอร์แมน
น้องเอน้องเอ
เออช่างมันเถอะ
แล้วนัททิวครับเป็นไงครับกับสิบคำถามที่เคยเล่นไป
เป็นไงครับจำไม่ได้แล้วก็โอเคครับ สนุกดีครับ ถาม
ก็โอเคครับ
ก็โอเคครับดีครับ
ครับ เหลือคนเดียวที่ยังไม่เคยเล่นนี่
ชอบ <laughs> พระแพงไม่ได้เล่นเลย
อ๋อ เดี๋ยวหนูก็มีโอกาสหน้ามาใหม่
เอาป่ะล่ะมาเดี๋ยวฉันคิดให้
อะไรอย่างเงี้ย เอาสิอ่าอ่าลองก็ลอง
เอาป่ะเอาป่ะ
อ่า
เอาป่ะ
ถ้าถ้าหนูตอบทันเวลาหนูทำโทษพี่ไดนะ
อ่ามาจับเวลาเลย
ได้ได้จับเวลา
อ่ะ
สิบคำถามถามเร็วตอบเร็ว
เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วใช่ไหมคะพี่
หนึ่งนาทีครับ
อ้าว
หนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สองวันที่แล้ววันที่เท่าไหร่คะ
สามยี่สิบเก้าอ่ะ ยี่สิบเก้า
หนึ่งวันคุณโทรหาแฟนกี่ครั้ง
ไม่มีค่ะ
อะไรที่คนอย่างพะแพงไม่มีวันทำ
ตดค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้อยากเตะใครมากที่สุด
พี่อ๊อฟค่ะ
ยังไงไม่เกี่ยวเลยครับ
เป็นสิวตรงไหนน้อยสุด
ก้นค่ะ
นักร้องชายที่ชอบ
นักร้องชายที่ชอบอะคะ
นักร้องชายที่ชอบ
แบนดอนค่ะ
สเปคผู้ชายในดวงใจ
แบนดอนค่ะ
ส่วนไหนที่สวยที่สุดของตัวเอง
ทุกอย่างค่ะ
ถ้าทั้งชีวิตนี้อกหักตลอดจะทำยังไงดี
หาแม่ค่ะ
คำชมที่ได้ยินบ่อยที่สุด
น่ารักจังเลย
โอเค
นี่
ฮะ
หนึ่งนาทีนะ
เกือบครับใครสิบวิฮะ
อะไรรู้ป่ะ
นี่ทำไม ทำไมเวลาบอกว่านักนักร้องที่ชอบที่สุดมันไม่ใช่พี่บ้างอะฮะ
ก็หนูไปแล้วไงอยากเตะพี่อ๊อฟ
อ๋อไม่ห้ามซ้ำใช่ไหมโอเค
อ่าฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเดี๋ยวไปเบรกกันก่อนดีกว่านะฮะแล้วมีหนึ่งเพลงครับอืม รักได้อีกจากนัทครับผม
X Q twenty
Yeah. I know I'm beautiful. Yeah, thank you.
มาแล้วครับพี่ครับทำอะไรกันอยู่ครับ
เอาเหรอ
ครับ
也是讲，你的这这不是不得了。
ภาษาอะไร ภาษาอะไรครับป้าแพงครับ
ภาษาคนสวยอะ
อ๋อว่าทำไมพี่เข้าใจ
ใช่เราก็จะเรียนอยู่สามคน
ดีเนี่ยเราไม่เข้าใจ
ไปนัดนัดเราลงไปกินกาแฟข้างล่างกันไป
สรุปเขาเปลี่ยนช่อง
ครับ ใช่ผมผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับพี่
โอเค วันนี้นะคะ XQ20 ของเราทั้งหมด ยี่สิบ คำถามก่อนเลยต้องให้เลือกกันนะคะว่าคำถามทั้งหมดเนี่ยชอบคำถามไหนเป็นคำถามโดนใจ
ครับ
อืม
ครับ
ยังไง
หัวหน้าทีมครับ
ชอบ หัวหน้าทีมเหรอชอบเอ่ออยากจะบอกเลยว่าชอบเมื่อกี้ที่ว่า
ใช่พี่อ๊อฟเลือกเลย
คำถามจากใครนะที่ถามเกี่ยวกับว่าเกาะเอ่อที่ถ้าเราติดเกาะกันสี่
เอส เอ็ม เอสครับ
นี่นี่นี่เขาขึ้นให้แล้ว
คน
อ่านี่เขาก็
ครับอ๋อนี่ไงถ้าติดเกาะด้วยกันสี่คนเนี่ยจะเอาของไปได้แค่
ครับ หนึ่งอย่าง
เออหนึ่งอย่างเนี่ยจะเอาอะไรไปโหแบบมันมากครับชอบคำถามนี้ครับแต่ละคนนี่แบบมี
จะเอาอะไรกันไป ครับ ครับ
นี่ก็เอาเรือไปผมก็เอา
ใช่
จี พี เอส ไปสุดท้ายไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็กลับบ้านกันได้เลยโดยที่ไม่
กลับบ้านด้วยกันได้
มีข้าวกินด้วย
ต้องติดเกาะ นะฮะอ่าแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องใบตองหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าสอง
อ๋อน้องใบตอง
XQ20
ขอบคุณสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็คำถามดีๆนะฮะที่ส่งกันเข้ามาครับในรายการของเราครับ XQ20 ด้วย
สีแดงนะ
วันนี้ครับ สรุปเกมมาตรวัดนะฮะ
สีเหลือง
มันสีเหลืองชัด
เหลือง
นี่มันสีอะไรคะ
อ่ะ อ่ะ